สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คิดถึงจังเลยครับ
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกี่วันแล้วเนี่ยอ๋อ
โอ้ สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
โอ้ยลืมหน้าลูกไปแล้วมั้งคนนั้นน่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เอ่ม
คุ้นหน้าจังเลยอ่ะ
แม่
โอ้ยลูกชายสุดที่รักคุณแม่ก็มา
อืม
โตแล้วเนี่ย
คิดถึงจังเลยครับ
ก็คิดถึงอ่ะ
นี่แม่ก็เพิ่งโทรบอกพ่อว่าลูกๆจะไปกินข้าวด้วย
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวเขาคงรีบกลับมาจ้ะ
ถ้างั้นผมขอทำกับข้าวให้นะ
จริงนะ
จริง
โอเค ถ้าอย่างนั้นแม่คงต้องแบบเตรียมท้องรองซะแบบ2-3 จานอะ ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปลูกลูกเข้าบ้านนะคะ
อยู่นี่ ครับผมเข้าบ้านนะครับลูก
เฮ้ยโอ้ยรอก่อนดิ
เข้าบ้านกันเถอะ ขอบคุณครับ อะไร มองอะไรเนี่ยฮะ
ทำไม ผมมองแฟนผมไม่ได้เหรอ
ไอ้ นี่ถ้าไม่ช่วยเนี่ยนะก็ไปนั่งเลยแล้วมันมีมีดเห็นไหม
หิวแล้ว
นี่ มีอะไรปะเนี่ย
ผม หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าว
อืม
โอ้